Tinnsjøen.
Tinnsjø.
Fordi den er Tinn kommune også.
Ja, ja. Det stemmer.
อ๋อ ข้างหน้านี้จะเป็นเอ่อท่าเรือ เนี่ย ท่าเรือแล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
Ja, nå husker jeg det. Jeg har kjørt her på vinteren en gang. <clears throat> Så kom jeg hit, så var det kjempeglatt.
อืม
Så holdt jeg på å ikke kunne bremse her.
ไปก็เบรมซะ
Jo, jeg fikk det til, men det var der, altså. Det husker jeg. Men hvorfor sier ikke den eh, der noe nå, da?
ดูหุบเขาเขานะ ตอนนี้จวนจะถึงแล้ว Rjukan เมืองที่อยู่ในหุบเขา ยังไม่เคยมาเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก เขาบอกว่าเมืองเนี้ยแดดไม่ส่องนะ เพราะว่า
Wow.
อยู่ในหุบเขา ล้อมรอบคอยดูว่ามันจะมีแดดหรือเปล่า อยากเห็นก็เลย มาดูกัน ดูสิว่าจะเป็นแบบไหน เขาบอกว่ามันจะไม่มีแดดส่อง จริงหรือเปล่า จะไปดูกันวันนี้แหละ บ้านเมืองในหุบเขาเขาก็จะอยู่กันลักษณะแบบเนี้ย
Toppen, tro.
อ๋อ
Kanskje det er der vi skal opp?
โอ้ตรงโน้นน่ะ จะขึ้นไปดูพรุ่งนี้
Ja.
เออ
Du ser nå i dag så er det jo så mye skyer der, så det går ikke an å
อืม
Det er ikke noe utsikt. Så det er ikke noe vits å gå opp der når det er
ตอนนี้ยังไม่ถึงโรงแรมนะ แต่ว่าจวนแล้วล่ะ
<clears throat> Men på søndag så skal det visst være klart vær. Ja.
ดูเขาน่าชันมากเลย ถ้าหิมะเยอะๆมันต้องสไลด์ลงมาแน่ๆเลย น่าจะเป็นน้ำตกนะเห็นใสๆอยู่นั่นแหละ Are there waterfall
Ja.
Eller is
Det, jeg tror det er en <clears throat> foss. Altså waterfall.
ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่โรงแรมที่พัก อีกประมาณยี่สิบนาที ถ้าเกิดว่าอย่างป้าเข้ามาอยู่ในนี้ก็คงจะลำบากอยู่หรอกเพราะว่าขับรถไม่เป็น แต่มันก็มีมีรถประจำทางอยู่ จะไปไหนมาไหนทีสงสัย ไปไม่เป็นเลยแหละ สองฝั่งก็มีแต่เขา Ser ingenting โอ้ยมองไม่เห็นเลย มันบัง
Nei.
<laughs> เออ น้ำตกโน่นมาจากบนภูเขาโน่น ถ่ายไม่เห็นน่ะ
Skikk.